ใส่ไว้นี่พี่น้อง โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง
เล่นกันได้ครับ
ตายบ่วงพี่น้องปุ่นครับโอ้โหบักไงเลย เรียบร้อยเลยพี่น้อง เห็นไหมครับอินตนาพนะโอ้โหอยู่วันแมว
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พามา ทำกับดักโมดิฟายคือเก่านะครับ กลับมาเบิ่งหลังแรกเลยครับหลังแรกใส่อยู่สระนี่ครับ อยู่สระนี่แหละ มันมีห้อยอยู่นะครับ ไปจะฉีด โดนบ่โดน ห้อยก็ ยังใหม่ๆอยู่พี่น้อง ถือบ่ทันละพี่น้องเอ้ย มาบ่ หลังแรกมาบ่พี่น้อง โอ้โหบ่มาครับ หลังนี้บ่มาเลย หลังแรกไม่มาพี่น้อง เอาไปลุ้นกันต่อครับ อันนี้เป็นยังไงเหยื่อหอยก็ ไม้เก่าเขาครับ ไม้เก่าเขา เบิ่งหลังที่สอง หลังนี้ บ่เอาคือกันครับพี่น้อง ไม่ตีงคิง <laughs> บ่ตีงคิงพี่น้องเอ้ย มันมีห้อยกัดอยู่เห็น เห็นบ่เนาะ ห้อยกัดบ่มา ไปลุ้นกันครับ มาพี่น้อง ผมใส่ทั้งกับทั้งบ่วงเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้จะเป็นกับครับ มันมีห้อยกัดไม่ไหม้อยู่นี่ มันสิเอาบ่ทันนะ โอ้โหบ่เอาพี่น้อง บ่เอาเลยมีรู มีหูอยู่นี่ ได้บ่นี่ บ่เอาบ่มาพี่น้อง อีสานนี่บ่เล่นเลย พุดไปเบิ่งอยู่ อยู่บนอีกสามหลังครับ ไปครับ หนูมีแน่นอนนะพี่น้อง แต่ว่ามันหมายมันเก่า หมายเก่าเขา ที่เขาใส่แล้ว มันอาจจะระแวง บ่รู้ว่าใส่หยังแน่นะ ใส่บ่วงใส่กับปนกันไป มันก็อาจจะระแวงนะครับ เพราะว่า ฮอยใส่หม้องนี้เนี่ย บ่มีฮอยใส่ดอกหม้องนี้เอานี่ แต่ว่าฮอยมันก็ บ่ชัดเจน มันมีคลอง มันมีทางเนี่ย ทางวิ่งทางหยังอยู่ แต่ก็บ่นั่นมันรกพร้อมพี่น้อง ฮอยกัดบ่มี มันมีฮอยกัด มันมีแต่ทาง ฮอยกัดบ่ค่อยมีฮอยกัด มีน้อย ใส่ตามทางไป นี่ครับ ฮอยกัด บูเข้ามาใส่ ตัวสิบูเข้ามาได้ ก็สิถือบ่ถือดอก หึ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ หนูยังนะหนูท้องขาว โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาแต้มแรกมาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง มาอยู่ตัวนี้ มีฮอยกัดอยู่หน่อยๆ <laughs> นะครับ เก็บครับ หลังนึงอยู่นี่นะพี่น้อง ฮอยกัดหลายแน่อยู่นี่ ต้นบักทันนี่ แต่ว่าสิหมานบ่ทันละ หึ กลับลันพี่น้อง กลับลัน ถืกบ่ โอ้โห เรียบร้อย เหมือนเดิมครับ ท้องขาวเหมือนเดิม กลับลันพุ่น ใส่ไปพุ่นพี่น้อง อยู่พี้ครับ หนูท้องขาวคือเก่า ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง โอ้ มีใส่ มันมีแต่หนูท้องขาวตัวนี้ อ่ะ บ่เป็นหยังครับ พอได้ปิ้งครับพี่น้อง เป็นหนูพุกน้อยนะครับ เมื่อกี้นี่ บ่แม่นหนูท้องขาวครับ หนูพุกเล็ก มันมีฮอยกัดอยู่นั่น ลูกมัน เอาสองแต้มเลยพี่น้อง มาเบิ่งหม่องนี้ครับพี่น้อง หม่องนี้คักแท้เด้ แต่ว่ามันสิเด็ดบ่ พุ่น เบิ่งฮอยกัดทางใน หม่องนั้น เห็นบ่พี่น้อง ฮอยกัดอยู่นั่น แล้วผมใส่อยู่พี้พี่น้อง โอ้ย บ่เอา บ่มาวะ นี่ พี่น้อง เป็นข้องอุลูดอุลูดอุลูดไปนั่น มันบ่เอาวะ อ้าเสียดายเสียดายน้อง บอกไหนวันสิเรียบร้อยดิ เป็นข้องอุลูดคักงามก็ดอก บ่เอาเสย เนาะมันเป็นหยังครับพลาดไปหลังนี่ ไปมีอีกหลังหนึ่งอยู่ฝั่งทางนั้นไปครับไปลุ้นกันครับ
ตรงนี้คักได้พี่น้องบ่ได้ใส่ ก็คิดว่ามันเป็นหนูน้อย ผมเลยบ่ได้ใส่ไว้ ในป่าผืน ผมใส่ไว้แต่ มอง คิดว่าหนูใหญ่ แต่สิมันหนูใหญ่หรือหนูน้อย ก็บ่มั่นใจคือกัน มันมีน้ำ หนูมันก็อยู่น้ำน้ำนี่แหละพี่น้อง มันถึงยังมีโต มันมีน้ำมันก็มีโต มันมีสระน้ำของ ชาวบ้าน มันมีห้อยกัดอยู่นี่ รอยกัด แต่ว่ามันจะ มาไหมนี่พี่น้อง สายตึงๆครับ ว่ามันเอาแล้วบ่ สายตึงๆพี่น้องคุณ หืม โอ้ยหลุดพี่น้อง มันเป็นจังซี่ หลุดใช่ไหมนี่พี่น้อง คุณ อ้าว ถือใส่ล่ะ คือบ่มี โอ้ย หนูยังวะ ใช่ไหมนี่พี่น้องนี่เบิ่งดู พุ่นน่ะ ห้อยกัดมันน่ะ หลุดไปได้ยังไงวะ อืมโอ้พุ่นน่ะ ข้างในพุ่น มันต้องแก้มือได้นี่พี่น้องนี่ เอา อย่างมันมันระแวงนี่พี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ มามาเบิ่ง หนูใหญ่พี่น้องนี่ หนูใหญ่ครับแต่ว่า มันสิหลงเหลือบ่หนูใหญ่ก็ได้ จะหลงเหลือให้เราไหม เป็นยังไง ฮะ บ่เอาพี่น้อง บู๊ยพุ่นน่ะเบิ่งดู พี่น้อง พุ่นน่ะ ห้องว่ามัน ทางรถไฟ บ่เอาได้ยังไงวะ หลังหนึ่งใส่ไว้นี่ครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน เป็นยังไง ทางนี้ก็ว่ามันทางรถไฟให้กันพี่น้อง มันจะมาอีกมั้งวะ ยังไงโอ้โหพี่น้อง ลันฟ้าวครับ โอ้ย เป็นยังสิ ลันแต่บ่ถืออีกแล้ว โอ้หนู เขี้ยวขนาดนี้พี่น้อง หนูเขี้ยวหนูเขี้ยว เอาไปลุ้นกันต่อครับ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง ต้องเห็นเบิ่งเบิ่งปุ๋ยมันก่อนก็น้องเนาะ คุณพี่น้อง เบิ่งครับ ปุ๋ยคุณ คุณหูมัน ปุ๋ยหนูใหญ่ครับแต่ว่าสิ มีหนูใหญ่บ่พี่น้อง โอ้ยเขี้ยวอีหลีบ่มาเลยบ่เอาเลย โอ้โหนะ ออกมานี่ บ่เอาเลยพี่น้อง อืม เบิ่ง บ่เอาพี่น้อง โอ้เขียวอีหลี ขนาดผมกลับไว้ยังบ่ถืออยู่ เอาไปลุ้นกันต่อครับ นี่มันก็สิลมพี่น้องเอ้ย เอา หลังนึงหลังนี้พี่น้อง เอาบ่ โอ้ยหลังนี้ก็บ่เอา หลังนี้ก็บ่เอา บ่มาเลยเอ้าลั่นตัวนี้ โอ้ยลั่นพี่น้อง ลั่นบ่ถือ มันแล่น เหยียบลั่นบ่ โอ้บ่ถือเสียว่ะ บ่หมานแล้วมื้อนี้เอาไปดูกันต่อครับพี่น้อง ทางนี้ใส่หน้าปากรูเลยเด้อพี่น้อง หน้าปากรูเลย เอาบ่ โอ้บ่เอาพี่น้อง ทางนี้ก็บ่เอาครับ หน้าปากหูเลย บ่เอาบ่มาเลย หูมัน บ่ออกมา โอ้ย หม้องนี้ต้องได้แก้มือ แก้มือเยอะเลยเลยพี่น้อง หากถมไปอย่างนี้ยังบ่เอาอยู่ อันนี้คือกัน นะปากหูนี่ นี่ อยากเก็บครับ เบื้องหลังนี่พี่น้อง เอ้า ลำอีกแล้ว โอ้โห ปาดพี่น้อง เขี้ยวคัก โอ้ย ติดแต่ขน เขี้ยวเขี้ยวพี่น้อง ลั่นไปตั้งหลายหลัง ปาด โอ้โหคุณงูมันพี่น้อง ยังไงอยู่แน่นอนเหรอครับ หนู เอา เอาไปยังยังมีอีกอยู่ หลายหลังอยู่ ไปครับไปลุ้นกัน เบื้องหลังนี่พี่น้อง ใส่ไปทางแลน จะเอาบ่ โอ้ยบ่เอาบ่มาพี่น้อง บ่มาครับ ข้างนอกนะ หนูค่อนข้างจะเขี้ยว คักเติบอยู่พี่น้อง เอา ไปลุ้นกันต่อครับ งานกับสิลมนี่พี่น้อง ตอนแรกผมว่าสิใส่หม้องนี้ บ่ได้ใส่มีโตคือกันครับที่นี่ ห้อยหมาขุด ว่าจะใส่ก็เลย บ่ใส่ ไปใส่ไว้มันพุ่น เอา มาเบิ่งหลังนี้พี่น้องบัดนี้ มาดูหลังนี้สิ หลังนี้งามคักเด้ หลังนี้ก็ได้ ถือบ่ โอ้โห ลั่นฟรีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยคือ เขี้ยวคักเถอะวะ โอ้เขี้ยวคักโพดลั่นฟรีอีกแล้วพี่น้อง ได้ได้เด้ ไปดูกันครับ ใส่ไว้นี่ โอ้กะลั่นมันก็เขี้ยวคักแน่เขี้ยวแน่เขี้ยวแน่ เอาเอาหยัง เดี๋ยวค่อยมาแก้มันมันตายบ่วงพี่น้องปุ่นครับโอ้โหบักใหญ่เลย เรียบร้อยเลยพี่น้อง เห็นไหมครับอินตนาพุ่นนะโอ้ยวันแมว ขออนุญาตเก็บครับขออนุญาตเก็บ เบิ่งใกล้บ่ได้ไอ้บ่วงผมเรียบร้อยครับ มันเขี้ยวดีนักเจอบ่วงปุ่นครับปุ่น ปุ่น โอ้ย ตายบ่วงผมบ่ นี่มันเขี้ยวมันเจอบ่วงนี่อ่ะ เอาขออนุญาตเก็บพี่น้อง โอ้ยสิล่มพี่น้อง เอา ไปเบิ่งกับ กับดักเฮา เป็นจังได กับดักสิเป็นจังไดพี่น้อง โอ้บ่มาเอา บ่เอา ทางหมดย่างเหลี่ยม บ่เอา เอาไปลุ้นกันต่อครับ เอาเบิ่งกับดักอีกสามหลังนะครับกับ กับโมดิฟายเฮาอีกสามหลัง ใส่ไว้ใส่แล้วพี่น้อง ใส่ไว้นี่ ถือบ่ หึ กลับหาย กลับหายบ่โอ้ยบ้านมันกลับหาย โอ้บ่มาได้ยังไงวะ พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ เอ้ย มามาได้ยังไงพุ่นน่ะ แต่ว่ามัน บ่เหลือแล้วเว้ยเนาะ เออ ระแวงกลับพี่น้อง เอาไปลุ้นกันต่อครับ อีกสองหลังนอกนั้นก็สิเป็นบ่วงครับใส่ไว้นี่พี่น้อง โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง เล่นจนได้ครับ มันเป็นทางแล่นนี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ ทางออลอดออลอดออลอดไปพุ่น เรียบร้อยเลย โอ้โห โอ้ยบักใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ปุ้ย บักไงอยู่ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บขออนุญาตเก็บ ตัวท่อตัวท่อกันกับ เอ๊ะ ถือบ่วงอ่ะพี่น้อง จำกันเลย เอาหมูนี่ครับ หลังนี่ ใส่ไปทาง ทางแลนมันคือกัน ทางสามแพร่ง เรียบร้อยครับพี่น้อง ปุ่นเห็นแต่ขาวแผ่นๆนี่ปุ่นพี่น้อง เรียบร้อยครับ หนูท้องขาว โอ้ย หนูท้องขาวครับ ปุ่นแต่ขาวแผ่นๆนี่ปุ่น ขออนุญาตเก็บครับลองถ่ายก็ได้ มันปิดคล้องยางงามเลยดิ หนูท้องขาวเหรียญก่อนครับเอาว่าเป็นหยัง ลุ้นกันต่อครับเหลือบ่วงบัดนี้ที่เราใส่ครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่นะครับ เป็นช่องเรียน หนูก็น่าสิโตใหญ่พอสมควร แต่บ่รู้ว่ามัน ถือ บ่วงข้างบนนะครับพี่น้อง เอาลุ้นกัน อันนี้ บ่ถือครับพี่น้อง ไม่โดน ใส่ไปใส่แน่เนาะบัด อันนี้ก็ไม่โดน ลงมา เอา ค่อยไปลุ้นกันนะพี่น้อง อันนี้ล่ะ โอ้หลังนี้ ตำบ่วงไปพี่น้อง พูดนะ ตำบ่วงบิดเลย โอ้ย ตำบ่วงบิดพี่น้อง บ่อยู่ครับ เบื้องหลังนี้ดู หลังนี้เราจะเป็นอย่างไร โอ้บ่ถือครับ ใช้ประมาณยี่สิบหลัง บ่วงก็ได้ นี่กับบ่ถือพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ดู ใส่ไปใส่วะ ใส่ไปใส่ นี่ได้ใส่บ่นี่ บ่ได้ใส่ ใส่ไว้พี่ หึ บ่วงหายพี่น้อง โอ้ย ปาด หลุดไปได้ยังไง โอ้ย ตำบ่วงผมออกไปจังซี่เลย โอ้ย บ่ถืกได้ยังไงวะ หลังนี้เลย โอ้ยบ่วงบิดไปเลยพี่น้อง บ่ถืกครับ เบิ่งหลังนี้เด้ โอ้ยหลังนี้ก็ บิดไปคือกัน อื้อหือบิดทุกหลังเลยพี่น้อง เอาไปลุ้นกันต่อครับ แล้วพี่น้อง สรุปผลงานกันนะครับเช้านี้ <coughs> อ่ากับดัก โมดิฟายยี่สิบหลังนะครับ ก็ได้ไป หาแต้มนะครับรวมกับบ่วง ทำบ่วงประมาณยี่สิบหลังคือกัน นะครับ <coughs> ได้ไปหาโต ท้องขาวสองนะครับหนูพุก สาม พุกก็คือว่า พุกน้อยตัวหนึ่งพุกใหญ่สองนะ ถือว่าใหญ่เติบพี่น้อง ว่าโอเคเลยสำหรับไม้ มีโอกาสมาซ้ำไหมครับเพราะว่า กับลัน เป็นว่าเลนนะครับ ลันไป ลันฟรีไป โอ้หลายหลังหนึ่งสองสามสี่ ห้า ลันเฝ้าไปหาหลังพี่น้อง เอาเป็นยังครับยังมีโอกาสมาแก้มือไหม บ่วงกับชน เป็นว่าเลนเท่ากันนะครับชนหลายอยู่ เพียงแต่ว่ามันบ่อยู่นะครับบ่ถือ เอาบ่เป็นหยัง <coughs> มีโอกาสแก้มือ สำหรับ อี พี นี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ